สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยานิสาหงษ์สกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ สัดส่วน 33 24 35 ค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพพริตตี้นางแบบรับเอ็กต้าของละครของซีรีส์ค่ะ ช่วงเวลาว่างทำอะไรกิฟจะตีแบดออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ดู Netflix ซีรีส์เกาหลีค่ะ ก็จะเต้นเซ็กซี่ได้ค่ะ คติประจำตัวเอาความผิดพลาดในอดีตของเราเพื่อเป็นครูให้เราก้าวเดินต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะกิฟนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกของกิฟเลยค่ะ ที่กิฟได้ก้าวเข้ามาสู่CupE ในการประกวดครั้งนี้ค่ะ และเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกของกิฟค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยเชียร์กิฟด้วยนะคะ